มันจริง มันจริงทุกคน อืมนั่นได้ดับปีกเลย
ฮ่ายังด้วยทุก นี้เราเดินทางไกลกันอีกแล้วนะครับ
จริงไหมน้องจ๋า
เปิดเปิดหัวมาเมื่อกี้เบื่อลบทิ้ง
จริงเหรอ
เมื่อ
เฮ้ย
จริง
ขาดทุนเลย
กัดตุนเลย น้ำแห้งหมดทุกคนมาดูว่า
แล้วอันนี้ยังไหมอ่ะ
ไม่รู้เห็นน้ำใสๆแววๆน่ามีลงเลยดิมึงเห็นลงเลยดิ
จริงเหรอ
มาเลยกันทุกคนว่าเราจะได้ไหม
อยู่วัดซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ มา
อะตุย
ว่างไหมว่างซ้ายมีหรอ
อะตุย
บายเลยทีนี้เนี่ย
เรียบร้อย
เนี่ยได้ลองเลยที่ว่ามีของไหมจ้ะ
มึงเห็นลงแล้วทุกคนมึงเห็นลงแล้ว
เราต้องให้ได้ของนะจ้ะ เรามาไม่ได้ของเสียชื่อใกล้หมด
อะตุย
แต่ว่าของหายากจริงจ้ะเออ ถ้าของไม่มีเราช่วงไปก่อนแล้วจ้ะแต่ว่ามันรกเองจ้ะ
ครับ
จ้ะมีของไหม อืม
เลดี้มีของไหมฮันน่ะ
นั่นน่ะน่ะได้ลูกมันมาแล้วเห็นไหมต้องลูกรอ
ได้แล้วลูก ได้ลูกแล้ว
มีสีมีสี
มีสีโอ้
มีสีลูกตัวอ่อน
ลูกอ่อนมันเลยแต่ว่า
เอาไปพัฒนาก่อน
อืม เก็บเลย
เล่ก่อนเล่ก่อนเอ้าไม่มีของแล้วนี่มันจ้ะ
เราไม่มีกองเราแต่มีสีมีสีแล้วทุกคน
เออเก็บก่อนตอนนี้ อ่ามีลุ้นเลยทุกคน อ๋อรอบแรกไม่ได้รอบนี้ได้น้องจ๋า
วดเมียนให้เลยดี
เห็นไอ้นู้นเองน่ารักเองเห็นด้าล่า
ตามุตามีดีนะ
ตามุตามีแดงเห็น เห็นปลากระจิ๋วไหมน้องจ๋า
มัน ประกาศประกาศย้อนเก็บ
อืม แต่ว่าเต็มไปนวลเต็มกราฟน้องจ๋า
เออเต็มกราบเลยตัวอืมทุกคน
เอาจริงนะ
ตัวเล็กแต่ว่าเต็มกราบเลย
เห็นตรงไหนนะครับ
มันเห็นเอาเลย
โอ้น้ำลึกน้องจ๋า
ได้ดิ
อืมไม่ได้
บัวมุมนี่เดินมาตรงบัว
เอาไม่ลาวทุกคน จ่าฉุกบังเงียดได้ละ ผมเนาะ งั้นนะลึกน้องจ่า อืม มันมาแล้วไม่ลงน้ำไม่ใช่บังเงียด
ฮะนะแมงมุม
อะไร
ก่อน
ฮะ
เหยียบขี้
อ๋อเรียบร้อย
เดี๋ยวทุกคนว่าบังเงียดว่าทำไมว่ามิงขี้ มิงขี้จริงไหม
อ่าบังลันขี้แตกแล
อ่าทุก้คนบังเงียดมิงขี้มากเลยทุกคน
ว
นั่นน่ะ
โอ้ บังลันเหยียบทุกแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่เจ็บขี้เออเหยียบขี้เออ เห็นว่าทำไมมินขี้
เออว่าใจมิ่นกุงกุงมา บังลันเก็กกันแล้ว ไม่รู้
มันจ๋าป่ะ
เลตินเลตินน่าจะบังลันเราไม่เราไม่เดินไม่ถึงที่ตรงนั้น
มาทุกคนไปไปต่อไปต่อ คุ้งเลยทุกคนเออ
เรียบร้อย ตากล้องไปแล้ว
เหยียบขี้นะไม่เจ็บขี้ทุกคน
อืมไม่ใช่เจ็บขี้ตกลง
ว่าทำไมเหม็นเลย
ตากล้องเหยียบขี้
ไม่รู้ลึกไหมนะกลางๆเนาะ มีของนะมีของ
ขี้สวยพอดีเลยตรงนั้นหรือ
อืมขี้สวยเลย
นั่น
น้ำลึกขึ้นน้องจ๋า
นัดกลิ่นพอดีเลย
คุณเออ มันโค้งไปในเลยทุกคนเออ แต่ไม่มั่นใจว่าลึกไหมเลย
ลึก โดดลงไปเลย
อ่ะ ให้เห็นโค้งอย่าไปลงนี่ไง ถ้าลงไปดึงข้างล่างไม่ได้แน่จ้ะนะ
น่าจะมีมั้ง
มีมั่งเลย
อืม
ถูกอย่างนี้เลยนะมึงจ้ะ
อย่างนี้ถ้ามีควงตั้งเขาเลย
จริงเหรอ ตั้งข่าวเลยจริงเหรอ
เลี้ยงพึ่งมาแทงอยู่
มันแต่ว่า
เอาเลยมึงอย่าทำการเลยทุกคน
มันก็ลุกเลยเจอ ว่าแล้วทุกคน จ้า
อ่าเรียบร้อย
ตายอยู่แล้ว
เอาลงไปแล้วก็ลงไปให้สุด
กองเชียร์เราดีมาก ก็ได้ก็ได้ทุกคน
นั่นน่ะวอดไหมนะแตกไปแล้วอย่างนี้
นั่นเนี่ย นี่เหรอ
นั่นน่ะนี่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 
โอ้นี่โค้ง
เออ
มัน มันจริง มันจริงทุกคน อืมนั่นได้ดับปีกเลย
ฮ่ายังด้วยทุกคนดำปืดเลย
รอแต่ตัวเล็กนานปลากระจิ๋วไหมที่นี่
ปลากระจิ๋วแล้วเอานี่ตุง
ว้าวจ้า
โบดทุกคน
ว้าวปลากระจิ๋วดีกว่าจ้า
อืม ปลากระจิ๋วสีกว่าทุกคน
เฮ้ยสวยแล้วจ้า มันเป็นอะไรเราพาพัฒนา
สวยแต่ว่า อืม
น่าจะเป็นของแท้จ้านี่
มันมัน
ไปต่อ พบกองเลยนะเพราะแตะถึงป่ะ
มัน มีเลยแสดงว่าแต่มันหลุดหลุดเกียบแล้ว
นี่เลย โดดเจ็บไม่โดดเจ็บปืนเนี่ยเม็ดลอยอยู่
อืม เฮ้ยดีทุกคน
รอครับมา คนเออ
มาไปต่อเรกเดี๋ยวเครื่องน็อกโทรศัพท์เครื่องน็อกความความความดันขึ้น
เก่งในเปียกมาแล้วนี่ นี่จริงในเปียกมาแล้วนี่
เลยดิ ว่าจะไปได้แข่งในลาวเหยียด
พวกลาวนี่ได้เป็นนักใจแต่นี่
เออต่อต่อต่อเรกเดี๋ยวได้มาสองตัวแล้ว
ไอ้ฟองตรงนี้แต่ว่าลึกเลยนี่
ตอนเราเครื่องน็อกเรกเดี๋ยว
นี่ถ้าว่าเราขุดดีๆบ่อนี้นึงบอกเลยว่า
ดังอาก
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเงียพาซ้ำที่ช้อนแบบ เดอะๆมาเลยมึงจ้ะ
แบบรุนเลยนะ
เอาให้แบบ เอฟ ซี เห็นเลยนะเวียงเลยนะ
อืม
ลงเลยล่ะ พวกนี้มันฉุกอย่างเงี้ยมันหยับบอลได้ก็
แต่เดี๋ยวความดันขึ้นแล้วโทรศัพท์
เป็นนักกีฬาหาที่ร่มๆไว้ก่อน
อืม
อันนี้ฟองไหมตรงนี้
เหยียดเนี่ยพาออกที่เด็ดเอง
เดี๋ยวมีกุ้งฟุ้งอยู่มึงจ้ะ มีอาเรียมโกนเลยพอลงปั๊บไอ้ฟองผุดมาเนี่ย เทลงเลยนะ
อืมดูดไปเลย
เหลือเลยเหรอ
เออ
เหลือได้ละเอาถืออันนี้กันกัน อืมถูกแล้วมันเหยียบโดดแล้วเราจ้ะ ออกมาที่เด็ดได้แล้วตั้งใจ
ชอบจริงด้วยที่เด็ดมึงเหยียด
เดี๋ยวเราหยับมาที่ร่มดีกว่ามาเลย
แต่เดี๋ยวความดันขึ้นโทรศัพท์
เอาเลย มันเหยียดก็ร้อนกันระเบิด นี่ก็จะด้วยครับ แต่ถ้าพบฟองมันหลุดได้เลยทุกคน เพราะเราต้องทำลีลาหน่อยเพราะเมื่อกี้เราลงไปแล้วเยอะเลย เราเปียกไปท่อนหนึ่งแล้ว
น่ามีรู้ไหม
ไหนไหนไหน
น้ำลึกแต่ว่า
ไหนพบฟองไหมลึกจริง นี่ขนาดน้ำแห้งวันนี้ลึกไปถึงจริงเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ลึกขี้หรอก
จริงเหรอ ตีไม่ได้ในตรงนี้ ไอ้นู้นก็ไม่มีได้ด้วยที่เหยียบ นี่ถ้าไม่มีที่เหยียบลงไปก็ยิงไม่เสียเหมือนกัน
ลึกอยู่บ่อนี้
มันจะได้มีฟอง
รอบก่อนไม่เห็นเนื้อเหยียด
มันพัดไปเต็มโพงงั้นเหรอ แต่ถ้ามีฟองกันพอได้เนาะ
อืม
ได้หมายแล้วหลวดลงไป แต่ก็เหยียบไว้ที่ร่มนะ ครบไหมแก อ่า
อ่าเรียบร้อยตันแล้ว
ตันเร็ว
ตันแล้วบางอย่างต้องลงแล้ว
ตรงเลย ไอ้นู้ทุกคน วายิบไปร้านนี้เลย
เรียบร้อยเดินหมุนอยู่เลย
นานเองเนาะ
ไหนอะไหนอะ
นี่นี่
เอ้าลงตึงตึง
เห็นดีแดงจ้านี่
โอ้ตั้งบุงอยู่เลยเนาะ
นั่น
ปลาอยู่ไหนไหม
เห็นไหมเห็นไหม
เออเห็นแล้ว
มัน
วดอืมนั่นน่ะ
โอ้นะ
ตัวรับร้อน
เก็บเก็บเก็บจ้วงเก็บจ้วง
มันไอ้นี่ไงมันมันเละไม่เห็น
ตัวจับความดันขึ้น บับกันแล้ว
บับไปเลยอ่ะไป
ปล่อยเร็ววดช่วยเรา
อืม อืม
ปล่อยหน่อยเดียน
อืม
ถ้าเลือดแล้วมันแกล้งบางอย่างให้ลงน้ำ
อืม
อืม
สลับร้อนไหม
นิดนึง
พบโกงนี่กันเนาะ
อืม ถ้าสมมติมันตัดไปทุกคนความดันตัวจับขึ้นนะ
พบลูกมันแล้วจ้ะ รอ ทุกคน ความความดันความดันไม่รู้ความดันใครอ่ะ
อืม
เหยียดดันอยู่ในนี้แต่ว่า รอพบโกงแล้วนี่ทุกคน ชะมันเล็กๆไหมมั้งจ้ะ
เวลามันคิดว่าปลาหน่วยเล็กกันว่าจะไปตรงนู้นเลย
มันเลยพอไปตรงน้ำมาน้ำ
มันน้ำแห้งตรงนู้นจบเลย หลัวลูกเจ็กๆหมดเลย
อืม
ลูกเจ็กๆหมด
พบโกงเลยที่กันนั้น
เดี๋ยวดิ ผ่านกันแล้ว
ไม่เตอะตัวเลย
ตื่นไหม
อืม
ตื่นไหม
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย เห็นขึ้นดำมา
อืมแล้วปุ๊บเลย ขนาดตัวเมียนะ พวกเหรอ อืม ไม่ได้ใจ
เรานี่ถอยหลังห่างมังเหยียดอยู่พื้นเพราะว่าเข้าแสง
ฮะ
เพราะว่าเข้าข้างข้างแสง
แสงเลยนะ
เออน่าเริ่มร้อน ใส่เร็ว
ใบกลมบาง
เอาใบใบคมบาง
เอาแล้วทุกคนเอาเราลูกมัน ไงเจอลูกมัน
ใบคมบางทุกคน
เดี๋ยวถ้าพวงไม่ได้ก่อน เอาพวงเราดา
มันมา
พวงเราดา
มันมา
ไม่รู้ตักอะไรก่อน ได้ไหมไม่รู้ ไม่ได้เหมือนกัน นี่คุมแค่ตายเบื่อ
เข้าที่ร่มก่อน
คุมเองทุกคนเลย เออใครจะมาก็มา
เออใครจะมาก็มาบางเหยียดขึ้นแล้วจังว่าเนี่ย โอเคเราได้เราได้มาสามตัวทุกคนเครื่องโทรศัพท์มันร้อนแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปก่อนฟังปีอ่ะ
ย้ายมาย้ายมา
ดำพูด ย้ายมาย้าย